เจริญพรพี่ตรง มีไหว้พระกันกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพกนมกรังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พี่ตรงสนใจอ่าน พระสูตรไหม
ค่ะ
ยาวนิดนึงนะพระสูตรนี้ชื่อปุคคลสูตร เป็นเชิญครับ
ตติวรรคที่สาม บุคละ บุคละสูตรที่หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ใน พระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วทรงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค แล้วได้ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับ ท้าวเธอผู้ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่า ดูก่อน มหาบพิตร บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลสี่จำพวกคือ บุคคลผู้มืดแล้วมืดต่อไป จำพวกหนึ่ง บุคคลผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป จำพวกหนึ่ง บุคคลผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป จำพวกหนึ่ง บุคคลผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป จำพวกหนึ่ง ดูกรมหาบพิตร ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่ามืดแล้วคงมืดต่อไป ดูกรมหาบพิตร บุคคลบางคนในโลกนี้เกิดมาภายหลังในตระกูลต่ำอันต่ำ คือในตระกูลจัณฑาล ในตระกูลช่างจักสาน ในตระกูลพราน ในตระกูลช่างรถ หรือในตระกูลคนเทหยากเยื่อ ซึ่งขัดสน มีข้าวน้ำโภชนาหารน้อย มีฝีมือ มีอาชีพฝืดเคือง เป็นตระกูลที่หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยาก และเขาเป็นคนที่มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูไม่น่าชม เป็นคนเล็กแคระ มีอัน มีอาพาธมาก เป็นคนเสียจักษุ เป็นง่อย เป็นคนกระจอกหรือ เป็นเปรี้ย มักหาข้าวน้ำผ้านุ่งห่ม ยวดยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ เครื่องประทีป ไม่ใคร่ได้ เขาซ้ำประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว คนกระจอกคือ
เป็นคำอธิบายที่
เดินขาเขยก
คัน คันตายไปก็เข้าถึง ต่อเลย
ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุติ ทุคติวินิบาตนรก ดูกรมหาบพิตรบุรุษ พึงไปจากความมืดทึบสู่ความมืดทึบ หรือพึงไปจากความมืดมัวสู่ความมืดมัว หรือพึงไปจากโลหิต อันมีมลทินสู่โลหิตอันมีมลทินฉันใด ดูกรมหาบพิตร ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูกรมหาบพิตร อย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้ว คงมืดต่อไป ดูกรมหาบพิตร ก็อย่างไร บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป ดูกรมหาบพิตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำทราม หรือในตระกูลจัณฑาล ในตระกูลช่างจักสาน ในตระกูลพาล ในตระกูลช่างรถ หรือในตระกูลคนเทหยากเยื่อ ขัดสนมีข้าวน้ำโภชนาอาหารน้อย มีอาชีพฝืดเคือง เป็นตระกูลที่หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยาก และเขาเป็นคนมีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูไม่น่าชม เป็นคนเล็กแคระ เป็นคนมีอาพาธมาก เป็นคนเสียจักษุ เป็นคนง่อย เป็นคนกระจอก หรือเป็นคนเปลี้ย มักหาข้าวน้ำผ้ายวดยานดอกไม้ และ ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่ และเครื่องประทีป ไม่ใคร่ได้ แม้กระนั้นเขาก็ประพฤติ สุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมถึง เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูกรมหาบพิตร บุรุษพึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือคือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้าง หรือพึงขึ้นจากคอช้างสู่ปราสาท แม้ฉันใดดูกรมหาบพิตร ตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูกรมหาบพิตร อย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป ดูกรมหาบพิตร ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป ดูกรมหาบพิตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในตระกูลขัตติยมหาศาล ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือในตระกูลคหบดีมหาศาล มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์ มีโภคสมบัติมาก มีทองและเงินเหลือล้น มีของใช้น่าปลื้มใจเหลือล้น มีทรัพย์คือข้าวเปลือกล้นเหลือ และเขาเป็นคนมีรูปงามน่าดูชม น่าดูน่าชม ประกอบด้วยความงามแห่งผิวเป็นเยี่ยม มักหาข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน ดอกไม้ และของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ และเครื่องประทีปได้สะดวก แต่เขากลับประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูกรมหาบพิตร บุคคลลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างสู่หลังม้า หรือลงจากหลังม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดิน หรือลงจากพื้นดินไปสู่ที่มืด แม้ฉันใด ดูกรมหาบพิตร ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูกรมหาบพิตร อย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป ดูกรมหาบพิตร ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้ว คงสว่างต่อไป ดูกรมหาบพิตร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในตระกูลขัตติยมหาศาล ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือในตระกูลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก มีทองและเงินเหลือ มีล้นเหลือ มีของใช้น่าปลื้มใจล้นเหลือ มีทรัพย์คือข้าวเปลือกล้นเหลือ และเขาเป็นคนมีรูปสวย น่าดูน่าชม ประกอบด้วยความงามแห่งผิว เป็นเยี่ยม มักหาน้ำ มักหาข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องประทีปได้สะดวก เขาย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูกรมหาบพิตร บุคคลพึงก้าวไป ด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากหลังม้าสู่หลังม้าหรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้าง หรือพึงเข้าไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาท แม้ฉันใดดูกรมหาบพิตรตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูกรมหาบพิตรอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปดูกรมหาบพิตรบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกดังนี้พระผู้มีพระภาค ผู้พระผู้ สุคตศาสดา
สุคตศาสดา
ครั้นตรัส สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปนี้อีกว่าดูกรมหาบพิตร บุรุษเข็ญใจไม่มีศรัทธาเป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น มีความดำริชั่ว เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเอื้อเฟื้อย่อมด่าย่อมบริภาษสมณะหรือพราหมณ์หรือวณิพกอื่นๆเขาเป็นคนไม่มีประโยชน์เป็นคนมักขึงเครียด ย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอดูกรมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราษฎร์คนเช่นนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกอันร้ายแรง นี้ชื่อว่าผู้มืดแล้ว คงมืดต่อไป ดูกรมหาบพิตรบุรุษบางคนเป็นคนเข็ญใจแต่เป็นคนมีศรัทธา ไม่มีความตระหนี่เขามีความดำริประเสริฐมีใจไม่ฟุ้งซ่านย่อมให้ทานย่อมลุกรับสมณะหรือพราหมณ์หรือวณิพกอื่นๆย่อมสำเนียกในจรรยาอันเรียบร้อย ไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอดูกรมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราษฎร์คนเช่นนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงไตรทิพยสถาน นี้ชื่อว่าผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไปดูกรมหาบพิตรบุรุษบางคน ที่หาก จะมั่งมีแต่ไม่มีศรัทธาเป็นคนมีความตระหนี่เหนียวแน่น มีความดำริชั่วเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีความเอื้อเฟื้อย่อมด่าย่อมบริภาษสมณะ หรือพราหมณ์หรือวณิพกอื่นๆเขาเป็นคนไม่มีประโยชน์เป็นคนมักขึงเครียด ย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอดูกรมหาบพิตรผู้เป็น ใหญ่ยิ่งของประชาราษฎร์คนเช่น นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกอันร้ายแรง นี่ชื่อว่าผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป ดูกรมหาบพิตรบุรุษบางคน ซึ่งหากจะมั่งมีก็เป็นคนมีศรัทธา ไม่มีความตระหนี่ เขามีความดำริประเสริฐ มีใจไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมให้ทาน ย่อมลุกรับสมณะ หรือพราหมณ์ หรือแม้ วณิพกอื่น ๆ ย่อมสำเนียกในจรรยาอันเรียบร้อย ไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่ผู้ที่ขอ ดูกรมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราษฎร์ คนเช่นนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงไตรทิพยสถาน นี่ชื่อว่าผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป ดังนี้ จบแล้วค่ะ
เจริญพร ใจความของพระสูตรนี้ชัดเจนเนาะพูดถึงเรื่องบุคคลสี่ประเภทใช่ไหม คนสว่างมาสว่างไปคนมืดมามืดไปคนมืดมาสว่างไปใช่ไหมคนที่สว่างมาแล้วมืดไป
ค่ะ
คือด้วยอาศัยบุญกุศลที่เคยทำในอดีตใช่ไหมทำให้เกิดมาในตระกูลที่ดีแล้วก็ถ้ายังคงไม่ประมาททำความดีเพิ่มเติมขึ้นไป ก็ประกันได้ว่าเขาก็ จะขึ้นสวรรค์แหละสว่างมายังคงสว่างต่อไป ส่วนคนที่อยู่ดีมีสุขเจริญก้าวหน้าด้วยบุญกุศลแต่กลับประมาทใช้ชีวิตด้วยความ ไม่ศรัทธาเนาะไม่ทำความงามความดีต่างๆ แถมไปห้ามปรามคนทำความดีด้วยก็ ก็ไป นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนาะ ทีนี้คน ยากจนเข็ญใจตระกูลชั้นต่ำต่างๆอยู่ หากินได้ยากอยู่แล้ว แต่ยังมีน้ำใจอย่างเงี้ยยังมีความเอื้อเฟื้อแก่ผู้คนก็ มีโอกาสได้ ไปสวรรค์นะ เพราะความดีที่ตัวเองทำเนาะ ไอ้ทางกลับกันคือคนที่ลำบากด้วยอกุศลกรรมเนาะก็คือเกิดมายากจนข้นแค้นมีปัญหาชีวิต ต่างๆแหละ ข้าวปลาอาหารก็หายาก แต่มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้คน ประพฤติ สุจริตกายวาจาใจนะไม่ใช่เพียงแค่ให้ทานอย่างเดียวนะ ทำความดีประการต่างๆด้วยนะ ก็ ตายไปแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ใช่ไหม เหมือนคนที่ขึ้นจาก แผ่นดินสู่บัลลังก์จากบัลลังก์สู่หลังม้าจากหลังม้าสู่ คอช้างจากคอช้างสู่ปราสาทเนี่ยโดยลำดับโดยลำดับอันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบอันนี้ ก็ ก็ตรัสเล่าเรื่องราวที่พระองค์ ได้สอน พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ ให้รับทราบพี่มีอะไรเสริมไหมมีอะไรถามไหม
แค่ว่าท่าน พูดถึง เอ่อการประพฤติสุจริตทั้งกายวาจาใจแค่นี้เอง
อ๋อใช่
เราก็จะไปสู่สวรรค์ได้ จะมืด
ใช่ใช่
จะสว่างหรือมืดอยู่ที่ประพฤติสุจริตหรือทุจริตกายวาจาใจ
ใช่ใช่โอเค
อืม
อยู่ที่เราเลือกเลยว่าเราจะให้ชีวิตเราไปยังไงต่อเนาะ งั้นเดี๋ยวนั่งคุยกันสัก หกนาทีไหมฮะ เริ่มเลย ตั้งเวลากัน โอเค ที่ส่วนกุศลเนาะอิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญบารมี สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิดสาธุ ขอมีความสุขพี่ตรงเจริญพร